ไป multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมลุย ขออย่างเดียวยานเลดนะครับเอ็กโคคาลิปถ้าผมเป็นคนที่รักเกมวุ้นมากถ้าเป็นไปได้ออกเลยจะดีมากอ่ะไปกันต่อที่ multi ที่2นะครับผมไป รอรีน ออกให้หน่อยนะได้โปรดละรอรีน come on ออกมา โอเค2 multi ผ่านไปไปกันต่อที่ multi ที่3นะครับผมไป3แล้ว3แล้วจะมาหรือยัง multi 3ยังโอเค multi 4ก็มีสิทธิ์การันตีแล้วนะครับผม multi ที่4นะ จะใช่หรือไม่หรืออย่างไรอย่าหลุดเลยก็พอ yes โอ้ yes มีเพชรเก็บไว้ตู้หน้าด้วยนะครับตัวกระชาก็มีเก็บไว้ตู้หน้าโอเคดูเรื่อง โอ้ my god เอาวะ ไปนะครับผมได้แล้วนะครับรอได้ยิน โอเคไปกันต่อที่อาวุธ UR นะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าอาวุธ UR เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผมไป เปิดหาอาวุธด้วยนะครับแต่ตัวกระชาอาวุธกูไม่ค่อยมีอะดิ จะได้บอกว่าเชีย อาวุธของเราคืออย่าหลุดเลทแล้วกันนะครับผมไปเปิดอาวุธด้วยแล้วกันนะหวังว่าจะได้นะครับ อย่าง เงยโอเคไม่เป็นไร อาวุธก็ต้องมีนะครับมันก็ต้องมีอาวุธเพื่อทำให้เธอเก่งนะครับผม โอเค รอด โอเคได้มาแล้วนะครับผมอาวุธ UR โอเค ครับผมอ่ะไปเปิดใช้กันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม multi แรกนะครับผมลุย ดูหน่อยซิว่าวันนี้ผมจะมีดวงหรือเปล่าโทมิเอะเซิร์ฟรองนะครับ multi ที่2นะครับผม เหมือนเดิมเลย โอเค ไม่ได้เปิดนานนะครับเอ็กโคคลิปเซิร์ฟรองส่วนใหญ่เปิดแต่เซิร์ฟหลักไงอ่ะ multi ที่3นะครับผมแต่เซิร์ฟรองไม่เป็นไรหรอกเปิดไปเถอะแจกของเยอะมากแจกเยอะจริงๆนะเกมนี้ คือแบบเซิร์ฟหลักคือแบบมึงแจกหน่อยก็ได้นะเซิร์ฟหลักเพราะว่าผมก็เล่นเซิร์ฟหลักมาประจำไงแต่แบบมึงไม่แจกอะไรเลยอ่ะมันหายากนะผมเฮดอ่ะอ่ะ multi ที่4นะครับ จะออกได้หรือยังเอ่ย จะออกได้หรือยังเอ่ย ยังโอเค multi ไปการันตีแล้วนะครับผม multi ที่5นะก็มาดูกันดีกว่าว่าจะใช่หรือเปล่านะครับผม multi ที่5การันตีแล้วนะครับไป ขอให้ใช่ โอเคเรียบร้อยนะครับผมเย่โทบิเอะนะครับ
東鉄は竜の子として生まれ、
โอเค ก็เอาไปทำทีมดาวสุริยันอะ
再び目覚めた。
ถ้าท่านผู้ชมถามผมว่าเปิดทำไมถึงผมรีวิวว่ามันแย่ขนาดนั้นก็ตามนะผมเพราะว่า
竜と共に生き、守り、いつか竜そのものにならんことを東鉄は望む。
ตัวละครเซิร์ฟรองผมมันยังมีน้อยไงเข้าใจปะตัวละครในเซิร์ฟรองผมยังมีน้อยนะครับผมการที่ผมเปิดหาตัวละครมาใส่ทีมเพิ่มก็มันก็เป็นสิทธิ์ของผมอะเนาะก็แบบ
汝は。
ต้องการตัวละครเพิ่มจัดทีมคือผมยังมีตัวละครน้อยยังจัดทีมได้ไม่ค่อยเยอะนะครับผมก็เลยอยากได้ตัวละครเพิ่มเนาะก็เปิดไปเลยละกันอ่ะ จะไปทำสายสัมพันธ์อาวุธนะครับผมจะไปทำ stat เพิ่มนั่นแหละ เยี่ยม แค่นี้พอ
Let's go โหเหรียญนี่แม่งโกงจริงเป็นตัวละคร collab ที่โกงมากโกงโกงอ่ะ นอกจากคำว่าโกงผมหาคำอื่นมาพูดไม่ได้แล้วนะครับผมตัวละครตัวนี้ ดีกว่าลิเซียเหมาอีกอ่ะ แม่งดีกว่าลิเซียเหมาจริงๆนะโอ้โหแม่งเงยขี้โกง2 multi ผ่านไปนะครับผมยังไม่มีนะอ่ะ multi ที่3นะครับผม ขอให้ออกเลย multi 3จบๆนะครับผม เลเน่ easy เจ็ด โอ้โห แล้วโหแล้วมุมกล้องนี่มึงก็ซูมไปไหนเนี่ย <laughs> มุมกล้องนี่มึงจะซูมไปไหนครับนั่นนะเมื่อกี้โอ้โห รู้เลยว่าคนทำเกมนี่มันยังไงกันไม่มุมกล้องมันโคตรซูมเมื่อกี้อะซูมไปไหนวะโอ้โหโอเคได้แล้วนะครับผมเรนี่ มามีตัวกาชา30ตัวพอดีก็ อย่าหลุด rate นะขอร้องอาวุธ UR อย่าหลุด rate นะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็อย่าหลุด rate เลยดีกว่านะครับมา โอเคขอบคุณมากได้วะ ให้ตายเถอะอยากมาเล่นเกมแก้เครียดกูน่าจะเครียดเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัว เดี๋ยวเชื่อและเน็ตกากอีกเอาหนักกว่าเดิมเน็ตกากนะครับ แต่เน็ตกากอย่างนี้อย่าบอกนะว่าผมได้หรือเปล่าไม่น่าใช่อ่ะกูว่ากูเน็ตกากเฉยๆกูว่ากูน่าจะเน็ตกาก โอ้ไม่ว่ะไม่ว่ะไม่ว่ะกูนึกว่าเน็ตกากนะเอ้ยได้โอเคนะครับผม4 multi นะเฮ้ยตอนแรกก็คิดว่าเน็ตกากอะโถโหลดดิกนานเลยเมื่อกี้ ตัวแรกเลยเหรอจริงจังเปล่าคาริส วาเลนไทน์ โอ้ my god yes เฮ้ยวันนี้ดวงดีว่ะโอเค4 multi ได้เลยนะครับผมกับ6,000เพชรนะ ตัวละครว่าดีแล้วต่อไปคู่หู ฟังผมไม่ดีคู่หูนี่แหละของจริงนะครับเพราะว่าผมเกลือตัวละครคู่หูบ่อยๆมากเลยนะครับผม <sighs> ก็ไป ดูกันดีกว่า ว่าคู่หูผมจะรอดหรือจะร่วงนะครับมา คู่หู อย่าหลุดเลยนะ เชี่ยกูว่าแล้วโอเคมันก็ต้องเป็นอย่างนี้สักคลิปหนึ่งแล้ววะยังไงมันก็ต้องหลุด rate อะแล้วไม่ใช่อะไรเว้ยผมหลุด rate ตู้คู่หูบ่อยมากตัวละครไม่ค่อยหลุดนะแต่คู่หูกูหลุดอย่างบ่อยอะ กูหลุดอย่างบ่อยอะคู่หูอะคือหลายคลิปแล้วนะท่านผู้ชมรู้ปะตัวละครมันไม่ค่อยหลุดกันนะครับผมแต่มันหลุดคู่หู ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นคู่หูด้วยนะครับผมแบบหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะ 2 1 SR ไม่เงยอ่ะไปกันต่อนะครับผมสีที่4 Easy. โอ้ my god การันตี8 multi กูได้2 back 2 back to back เอาเรื่องอยู่ เฮ้ยจะบอกว่าดวงเกลือก็ดื้อก็ระดับหนึ่งแต่มันก็ดวงดีก็ดีแหละในคลิปนี้โอเค เฮ้ยเอาว่ะ วันนี้ happy แล้วนะครับผมหลับฝันดีแน่นอนกูบอกเลยตัวละคร4 multi คู่หูอีก4 multi โอ้โห โคตรดีดีมากเสียเพชรไม่เยอะนะครับผมแคทโทสโอ้ เดี๋ยวเอาไปแลกเป็น NP แล้วกันตัวไหนไม่ใช้ผมเอาไปแลกเป็น AP หมดอะตอนเนี้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เปิดมาได้แล้วว่าหนึ่งตัวนะครับผมมาโดกะแคทกับโฮมูระนะครับผมโอเค ได้มาแล้วคนดับตัวแรก อยากได้มาโดกะเลยได้เมียวมาเฉยเลยแต่ไม่เป็นไรก็ได้ uber rare มานะครับอันนี้ก็รู้สึกกลัวๆอยู่ในใจอยู่เหมือนกันว่าแบบกูจะเกลือหรือเปล่าวะแต่ก็ได้มาแล้วหนึ่งตัวก็ได้มาแล้วหนึ่งตัว
ว้าว
ว้าว โอ้ว้าวมาแล้วนะครับผมตัวที่สองนะครับผมกับเบเบ โอเค แต่ ตัวละครสาวน้อยเวทมนต์ กูได้ตัวละครที่แบบไม่ใช่สาวน้อยเวทมนต์อ่ะคือกูอยากได้สาวน้อยเวทมนต์เว้ยฮัลโหลแม่งสาวน้อยเวทมนต์กูอยู่ไหนวะเนี่ยขอเลยสาวน้อยเวทมนต์สักคนสองคน โอ้ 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 เย้ย มึงจะซ้ำทำไม โอ้ยมึงซ้ำทำไม ทำไมมึงซ้ำวะ มึงจะซ้ำทำไม โอ้เมื่อแล้วทั้งทีมึงเสือกซ้ำอ๋อ โอ้มือแคทออกบ่อยมากเลยนะออกบ่อยนะครับผมดูออกบ่อยมากเลย yes โอเค โอเค ได้สาวน้อยเป็นคนมาคนหนึ่ง ได้มาคนหนึ่งเองเหรอโอเคนะครับผมได้สยากะมาโอเค ลูกกูดอย่างน้อยก็ได้มาคนหนึ่งแล้ววะโอเค
ฮะ
元気いっぱい行ってみよう。
เอ้ามาต่อแล้วครับผมมาตีสี่ ได้ยังขอร้องออกให้หน่อย ทองอ่ะได้โปรด please โอ้โห แม่งเอ้ยยังจะม่วง โอเค fake out โอเคมีลุ้นกัน ต้อง add normal only เข้าใจไหม add normal only และจบกัน โอ้ยเครียดไปกินจะแดก แม่งเอ้ยขอร้องนิเกะได้โปรดละอีบากูเกลือมาเยอะแล้วคนละมึงกูเจ็บมามากพอแล้วขอให้ครั้งนี้มัน
よろしく頼む。
ล้างเกลือผมเถอะจริงๆให้ผมสักตัว
何でも任せて。
ให้ผมได้แล้วนิเกะขอร้อง โอ้ เซฟ
そうよ。
มาแล้วนะครับมาแล้ว
戦闘が始まったら、さっさと
โอ้ย
待ってるよ。
เลือกอยู่เหมือนกัน4 multi โอเค โอเคถือว่าดีไม่แย่เลย